ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับใบเต็มของครูอังคณา วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้อาจ หนึ่งแปด เจาะ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แปดสี่ แปดหก และ แปดเจ็ด ชุด สาม ตัวตัดเล่น หนึ่งแปดเจ็ด และ แปดสี่หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ